สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาใน ID ตัวเกมนะครับ นี่ เป็นเปิดคู่เทพนะครับ นี่อยากได้ครับ เปิดหาคู่เทพครับ ขอเซ็นคู่ ID ตัวเกม มา โอ้โหไม่ได้เลยครับ แต่ว่าผมจะไม่เปิดทั้งหมดเลยนะครับ มาไม่ออก ออกไหมโอ้โหไม่ออกครับ เกลือครับ พอดีผมเปิดตอนบ่ายสองกว่านะครับบ่ายสองแล้วก็บ่ายโมงแล้วครับ มา เปิดเลยคู่เทพ โอ้โหไม่เอา มารอบสุดท้ายแล้วเปิดไม่ได้ก็ไปเปิดไอดีใหม่ มา จะออกหรือไม่ออก ออก โอ้โหไม่ออกเลยครับมาเปิดกันต่อที่ ID รองนะครับมา ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า มาเปิดเลย กาชาออกมาคู่เทพ จะไม่เปิดหมดนะครับโอ้โหได้มามาร์เมโล ขอคู่เทพเถอะ ขอคู่เทพ โอ้โหฮิเมะไม่เอา มาเลย ไม่ออกครับ โอ้ยเปิดออกไหมน้อ ลองใหม่ดิ ส่วนเกียร์นี่ผมจะเอาไว้เปิดรอบที่หลังครับ เปิดรอบตอนปิดลีกเปิดวันอาทิตย์แหละครับ มา โอ้โหแก่สำราญมารอบสุดท้ายแล้วเปิดที่ได้ไอ้ดีๆจะออกไหม จะออกหรือเปล่ามาเลย ไอ้ดีลองออกมา โอ้โหไม่ออกเลยครับท่านมาเปิดกันต่อที่เทพแห่งจอเบียวเมกุมินนะครับมา จะเปิดได้หรือเปล่าไอดีเมกุมิน ขอสักตัวนะ มาเลยขอสักตัว ไอดีเมกุมินเปิด โอ้โหไม่ได้เลยครับ เปิดอีกส่วนเกียร์ท่าแสงเอาไว้เปิดตอนปิดลีกแล้วกัน มาเลย ไม่ออกครับออกไหม โอ้โหไม่ออกเลยเกลือครับ โอ้โหเกลือหนักๆเลยงานนี้ โอ้โหลากออต้าไม่เอา มาเลย โอ้โหแก่ฟันดาบไม่เอามารอบสุดท้ายแล้ว ขอได้เถอะเซนคู มาเซนคู โอ้โหไม่ออกเลยครับท่านมาเปิดกันต่อที่ ID ตัวบินนะครับมาจะเปิดได้หรือเปล่าขอเซนคู ขอเซนคูโอ้โหไม่ได้เลย ขอเซนคูครับโอ้โหไม่ออกเลย ขอเซนคูโอ้โหได้ตัวซ้ำมาทำเพื่อ ขอเซนคู่ อ้าปาก กดตอนอ้าปากที่แหละ ได้ไหม โอ้โหไม่ได้เลยมารอบสุดท้ายแล้ว ออกมา โอ้โหเกลือครับมาเปิดกันต่อที่ ID โคโลโบนะครับ มาจะเปิดได้หรือเปล่าไปดูกันเลยครับ มาเซนคู่ ขอเซนคู่ โอ้โหไม่ได้เลยอ่ะ มาด็อกเตอร์เซโน่ก็ได้มา เปิดไม่ออกเลย โอ้โหเกลือจัดเลย มาดิ เพิ่มเรทคู่เทพ โอ้โหไม่ออกเลย มาเลยรอบสุดท้ายแล้ว ต้องออกแหละ อย่าไปเปิดรอบต่อไปเลย จะออกไหม ออกเถอะรอบสุดท้ายแล้วไอดีดี ออกเซนคู่ด็อกเตอร์เซโนออกมาเซราโดก็ได้มา โอ้โหไม่ออกเลยครับท่านมาเปิดกาชากันต่อที่ ID โคโลโบ2นะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วครับมาจะเปิดได้หรือเปล่า ไปดูกันเลย ไปดูสิ มีตัวไหลไป ID นี้ออกมา โอ้โหไม่ออกเลย มา ขอเถอะเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้ว โอ้โหไม่ออกเลย ออกไหม จะออกไหมไหนดูซิจะได้ด็อกเตอร์ซาโดโดหรือเซนคู โอ้โหไม่ออกเลยมารอบสุดท้ายแล้ว เปิดให้ได้ ขอเธอขอด็อกเตอร์เซโรโดก็ได้มา โอ้โหไม่ได้เลยครับท่านมาเปิดกันต่อที่ ID โคโลโบ3นะครับมา จะเปิดได้หรือเปล่า71ใบอ่ะ ไหนดูซิเปิดออกไหม ขอเซนคู่ออกมา โอ้โหไม่ออกเลยมาเปิดตู้ไม่เพิ่มเรทบ้างเปลี่ยนภาษาญี่ปุ่นแล้วเนี่ยจะออกไหม ออกมา ปากกว้างๆโอเค กด โอ้ไม่ได้ จากกว่าเดิมอีก มาเลย ตู้เพิ่มเรทอะมันต้องได้อ่ะ โอ้โหไม่ได้เลย มาเลย ยังไม่ได้สักไอดีเลย ออกมา ออกมา ออก โอ้โหไม่ออกเลย ไหนจะออกไหม ออกไหม ออก ออกตะบัดนาว ออกเลยเออ โอ้โหรอบสุดท้ายแล้วต้องเปิดให้ได้แหละมาเลย รอบสุดท้ายแล้วต้องเปิดให้ได้ อาปากอ้อปาก โอ้โห ไม่ได้เลยครับท่านเปิดกันต่อที่ ID สุดท้ายนะครับ เป็น ID หลักนะครับ นี่ผมเติมแพ็คนะครับ รอบนี้ นี่ผมเติมแพ็คเรียบร้อยแล้ว นี่แพ็คที่ผมเติมครับ นี่รับ ruby เลยครับ30 ruby ได้แล้ว แล้วก็เติมแพ็คขนนกด้วยครับนี่ผมเติมหมดแล้วเนี่ยครับ2แพ็คเลยเอาละไปเปิดกาชากันมาเปิดเลยครับ ผมว่า ID นี้นี่น่าจะตัวน้อยที่สุดนะครับ36ใบ เดี๋ยวค่อยมาเปิดกาชาธาตุแสงนะครับมาเกียร์ธาตุแสง ผมว่าต้องได้แหละ จะเปิดหมดไหมก็อยู่การตัดสินใจของผมแล้วครับมา ขอทั้งคู่เลยมาคู่เทพ ตอนแรกผมคิดว่าอยากเปิด ตอนไม่ตอนแรกผมอยากให้คู่เทพมา ตอน ด่านวิ่งมันจะออกไปดิครับแต่ โอ้โหเสียดายจัดเลยด่านวิ่งมันออกไปหมดแล้วเดี๋ยวครับ ผมเลยว่าจะเป็นตัวบัฟคะแนนหน่อยเสียดายจัดเลย เปิด โอ้โหไม่ออกเลยโอ้โหไอ้ดีหลักอย่าว่าไม่ออกนะ ออกแค่ตัวเดียวอ่ะคือเกณฑ์ล่ะ โอ้โหงานงอกแล้วอ่ะเปิดออกไปเนาะ เปิดไม่ได้สักไอดีเลย มาเลย มาจบสวยๆ เปิดออกไหม ออก โอ้โหไม่เอา เฮ้ยต้องเปิดให้ได้นะ อย่าล้อเล่นแบบนี้สิมา เหลือ20ใบดิ ขอร้องเลยเปิดให้ได้เถอะ เพิ่มคู่เทพทั้งทีอ่ะเปิดให้ได้นะ เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยมา จะได้ไหมเกลือสุดๆโอ้โห พอว่าเกลือปุ๊บสมพรปากปั๊บมาเลย จะออกไหม ต้องออกนะ เปิด โอ้โหไม่ออกเลยมาเหลือ10ใบแล้ว ต้องเปิดให้ได้นะเปิดให้หมดเลยแล้วกันไหนๆแล้วไอดีหลักนี่เป็นไอดีลูกรักผมเลยครับ จะเปิดได้ไหม เปิด โอ้โห โอ้โหเปิดไม่ออกเลยเอาตัวไซบอนมาทำเพื่อ ไว้รอบสุดท้ายแล้วอ่ะต้องเปิดให้ออกให้ได้ มา ดวงดี ดวงดีออกมา ขอสิ้นคู่ตอนปิดท้าย จะออกไหม ออกเถอะ เส้นคู่ปิดท้าย ออกมา ตัวใบสุดท้ายแล้วออกมาเลย เส้นคู่หรือเซราโดก็ได้มาโอ้โหเกลือจัดเลย โอ้โห เกลือวายวอดเกลือครับ โอ้ไม่ได้สักไอดีเลยรอบนี้ โอ้เสียดายจัดเลย เอาเถอะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ